ในวาระหนึ่งเนี่ย เดินทางตามเจ้าชายเฮกเตอร์ ซึ่งเป็นพี่ชายแล้วก็เป็นลูกของเป็นพระโอรสของ ท้าวเพรียม เจ้าเมืองทรอย ไปที่ รัฐสปาร์ตา ที่รัฐสปาร์ตานั้นก็ไปเจอพระนางเฮเลน ซึ่งเป็นพระชายาของ พระราชาเมเลนเมเนเลอุสนะ ซึ่งก็เกิดอาการปิ๊งกัน เพราะว่า เทวีอโฟรไดต์หรือว่าเทวีวีนัสเนี่ย ก็ให้ลูกชายคือคิวปิด กามเทพเนี่ยไป ยิงศรทั้งคู่นะ เกิดปฏิพัทธ์ รักใคร่กัน เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องต่อว่า เจ้าชายปารีสก็จะพา พระนางเฮเลนเนี่ย หนีขึ้นเรือไปทรอย พระนางเฮเลนหรือว่าเจ้าหญิงเฮเลนที่ว่าเนี่ย ก็คือ คำมั่นสัญญาของเทพอโฟรไดต์ที่บอกว่าจะให้เจ้าชายปารีสเนี่ย ได้ผู้หญิงที่สวยที่สุด เป็นเมียแต่เผอิญว่า คนที่สวยที่สุดเนี่ยเขาแต่งงานแล้ว แต่งงานกับ พระราชา เมเนเลอุสเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันก็ยุ่งสินะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยว่าที่มาที่ไปของพระนางเฮเลนนี่ เป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงมาเป็นชนวนทำให้เกิดเรื่องได้ ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะต้อง เล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่ง นะพอให้เกิดไอเดียว่า มันจะมาบรรจบกันยังไง เรื่องก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ว่าที่ที่เมือง ซึ่งภายหลังนี่เรามาเรียกว่า รัฐสปาร์ตาเนี่ยที่จริง ในอดีตเนี่ย เป็นแคว้นแคว้นหนึ่งชื่อแคว้นลาโคเนีย ในแคว้นลาโคเนียนี้ก็จะมีเมืองสำคัญอยู่เมืองหนึ่งคือเมือง ลาเซเดมอน เมืองลาเซเดมอนเนี่ยเจ้าเมืองคือท้าว เทนเดริอุส ชื่อพวกนี้ไม่ต้องไปจำหรอก ในสมัยที่เจ้าเมืองเทนเดริอุสเป็น ท้าวเทนเดริอุสหรือพระราชาเทนเดริอุสเป็นเจ้าเมือง ลาเซเดมอนแห่งแคว้นลาโคเนียก่อนที่จะเป็นรัฐสปาร์ตาใน เวลาต่อมาเนี่ย ท้าวเธอก็มี พระมเหสีชื่อว่า เลดา บางคนก็เรียกว่าลีดาก็สุดแท้แต่จะนั้นกันสระเอลอลิงดอเด็กสลา พระนางเลดาหรือพระมเหสีเลดา คนนี้แหละ ก็จะมาเป็นแม่ของ พระนางเฮเลนต่อไป คือกำเนิดของ เฮเลนเนี่ยก็ว่ากันเป็นหลายตำนานเหมือนกันนะแต่มันเดี๋ยวมันก็จะมาบรรจบกัน บางตำนานก็ว่า เฮเลนเนี่ยเป็นพระธิดาหรือว่าเป็นลูกสาวของ เทพซุสโดยตรง บางคนก็บอกว่า เป็นลูกสาวของ เทวีอีกคนหนึ่งชื่อเนเมซิส นะ บางตำนานก็บอกว่าเป็นลูกสาวของเทพ โอเชเนีย นะแต่ว่าก็ ยุ่งวุ่นวายแหละนะ ถ้าตำนานที่บอกว่าเป็นลูกสาวของซูส กับเทวีเนเมซิสเนี่ย ก็เล่ากันเป็นทำนองว่า จูปิเตอร์หรือซูสเนี่ยก็ไปหลงรักเทวีเนมิซิส แต่เทวีเนมิซิสเนี่ยไม่เล่นด้วย ก็แปลงหนีแปลงเป็นห่านบินหนีไป ซุสก็แปลงเป็นหงส์ตัวผู้บินตามไป แล้วก็ไปผสมพันธุ์ เสร็จแล้วก็ เทวีเนเมซิสเนี่ยก็ คลอดออกมานะแต่คลอดออกมาเป็นไข่ เป็นไข่ฟองหนึ่ง ไว้ในป่าละเมาะใกล้ๆกับเมือง ที่ว่านี่แหละของท้าว ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยพระราชาแห่งสปาร์ตาเนี่ยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ พระนางลีดาหรือเลดาเนี่ยซึ่งเป็น พระชายาของ พระราชา เทนเดริอุสเนี่ยก็เอาไปเลี้ยง ก็เท่ากับเป็นลูกบุญธรรมอันนี้ก็ว่ากันเป็นทฤษฎีหนึ่งแต่อันนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ มันจะมีที่นิยมกว่าก็คือว่า บอกว่า เจ้าเมืองเทนเดริอุสเนี่ย กับ พระนางเลดาเนี่ยนะครับ ก็อยู่กินกัน มาถึงตอนหนึ่งเนี่ยพระนางเลดาเนี่ยก็ตั้งท้อง ในระหว่างที่ตั้งท้องเนี่ยก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงจะต้องไปอาบน้ำ ก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำแม่น้ำหนึ่ง มีชื่อนะชื่อแม่น้ำ ยูโรตัส ในระหว่างที่แก้ผ้าอาบน้ำนี่แหละเพราะฉะนั้นผู้หญิงระวังให้ดีนะผู้หญิงกรีกเนี่ยแก้ผ้าอาบน้ำไม่ได้เลยนะฮะ แก้ผ้าอาบน้ำทีไรนี่ถ้าเทพเจ้าเห็นแล้วเกิดชอบปิ๊งขึ้นมาแล้วเรื่องยุ่งตามมาตลอด นี่ก็เป็นข่าวของพระนางเลดา พระนางเลดาก็ท้องนะฮะท้องอยู่แล้ว ก็ไปแก้ผ้าอาบน้ำที่แม่น้ำยูโรตัสเนี่ย ก็ปรากฏว่าเทพซุสหรือว่าจูปิเตอร์เนี่ยโอ้โห เห็นสวดทรงองค์เอวแล้วก็เกิดปฏิพัทธ์ อยากจะมี something ด้วย คราวนี้จะทำยังไงล่ะ ก็ไปขอร้องเทวีอโฟรได หรือว่าเทวีวีนัสบอกช่วยหน่อย นะทำยังไงก็ได้นะ เทวีวีนัสก็ ช่วย อันนี้ช่วยยังไง ก็แปลงเป็นอินทรี อโฟรไดนี่ก็แปลงโฉมเป็นอินทรี ส่วนเทพซุส จูปิเตอร์ก็แปลงโฉมเป็นหงส์ ก็กลายเป็นว่านกอินทรีเนี่ยบินหนีการตามไล่ล่าของหงส์ นกอินทรีก็บินฟืดมา หนี หนีไม่เท่าไหร่หนีไปหนีมาก็หนีมาแล้วก็โผล่มาที่พระนางเลดา มาอยู่ในอ้อมอกของพระนางเลดาที่กำลังเล่นน้ำอยู่ เทพซุสหรือว่าจูปิเตอร์ซึ่งแปลงเป็นหงส์นี่ก็บินตามมา ใช่ไหม พอบินตามมาปั๊บ นกอินทรีที่ อยู่ในอ้อมอกของพระนางเลดาก็บินหนีต่อ หงส์ก็บินเข้ามาเสียบแทน พระนางเลดาก็เอามือ ประคองโอบหงส์เอาไว้ในอ้อมกอด อันนี้เขาก็ว่า เกิดปฏิกิริยาเคมีเรียบร้อยแล้ว นะ ปฏิกิริยาเคมีระหว่างเทพซุสหรือจูปิเตอร์ กับพระนางเลดาซึ่งเป็น พระชายาของท้าว ทินเดทินเดริอุสแห่งแคว้นลาโคเนียซึ่งภายหลังก็จะเรียกว่าแคว้นสปาร์ตาเนี่ย ก็ผลจากการทำปฏิกิริยาทางเคมีระหว่าง หงส์ กับคน พอครบกำหนด เก้าเดือนต่อมา พระนางเรดาก็ ให้กำเนิด การให้กำเนิดของพระนางเลดานี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ปกติมนุษย์ก็จะท้องท้องเสร็จออกลูกมาก็เป็นมนุษย์ แต่พระนางเลดานี่ไป มีปฏิสัมพันธ์ปฏิกิริยาเคมีกับ เทพซุสซึ่งปลอมตัวมาเป็นหงส์ เพราะฉะนั้นลูกที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ออกเป็นตัวมนุษย์ ออกเป็นไข่ครับ ออกเป็นไข่ออกมาสองฟองอ้าวสองฟองอะไรคุณก็สงสัยทำไมมันเป็นสองฟองล่ะ ก็ต้องบอกว่าฟองหนึ่งก็เป็นฟองของท้าว เทนเดริอุส ซึ่งเป็น พระสวามี ส่วนอีกฟองหนึ่งก็เป็นฟองของเทพซุส กับพระนางเลดา แต่มันยังพิษ ยังพิสดารพันลึกไปยิ่งกว่านั้นอีก นอกจากออกมาเป็นไข่สองฟองนะ แต่เรื่องนี้เราอย่าไปว่าฝรั่งนะ เฮ้ยทำไมคนออกลูกมาเป็นไข่อะไรประมาณนี้ของเราก็มี เรื่องเจ้าชายหอยรู้จักใช่ไหม รู้จักเรื่องเจ้าชายหอยไหมสังทองอ่ะ ของเราก็มีไม่ใช่ไม่มีเลยไปว่าเขานะของเราก็มีเรื่องเจ้าชายหอยสังทองในเจ้าชายหอยออกลูกมาเป็นสังใช่ไหม ใช่ไหม บางคนออกลูกมาหน้าเป็น หน้าเป็นม้าก็มีเคยอ่านนะนิทานพื้นบ้านแก้วหน้าม้านี่ก็ หัวเป็นม้าตัวเป็นคนเหมือนกันมีเราอย่าไปว่าเขาเอาเป็นว่าเชื่อไปก็แล้วกันว่า ออกลูกมาเป็นไข่สองฟอง ฟองหนึ่งก็เป็นระหว่างท้าวเทนเดลิอุส กับพระนางเลดาอีกฟองก็เป็นระหว่างซุส หรือเทพจูปิเตอร์กับพระนางเลดา แต่ที่สำคัญพันลึกอย่างนี้คือว่าไอ้ไข่ทั้งสองฟองนี่นะ ในไข่นั้นมีเป็นทารก เป็นเด็ก ฟองละสองคนครับ แล้วที่ประหลาดกว่านั้นคือแต่ละฟองเนี่ยที่เป็นสองแต่ละฟองที่มีทารกสองคนเนี่ย ก็ออกมาเป็นทารกชายคนหนึ่งทารกหญิงคนหนึ่งทารกชายคนทารกหญิงคนเพราะฉะนั้นเมื่อไข่แตกออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่คน เป็นผู้หญิงสองคน แล้วก็เป็นผู้ชายสองคนแต่ว่าไขว้กันนะ ฟองหนึ่งก็เป็นผู้ชายเอ้ผู้หญิงกับผู้ชาย ของท้าวเทนเดเลอุสอีกฟองหนึ่งก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายของซุสนะ ไอ้ของท้าวเทนเดเลอุสกับฟองที่เป็น ฟองแรกเนี่ย นะ ก็ปรากฏว่าออกมาเป็นผู้หญิงชื่อว่าเป็นพระธิดาชื่อ ไคเทมเนสตา ไคลเทมเนสตา ส่วนผู้ชายนี่ชื่อว่าแคสเตอร์เป็นพระโอรส ส่วนฟองของคู่ที่เกิดระหว่างซุสกับ พระนางเลดาเนี่ย เป็นผู้หญิงชื่อว่า เฮเลนาหรือว่าเฮเลน ส่วนผู้ชายเนี่ยชื่อว่า พอลักซ์ พอลักซ์เพราะฉะนั้น ท้าวเทเดลุสก็มีลูกทั้งหมดสี่คน เราก็แบบพอหลังจากเวลาเลี้ยงกันจริงๆแล้วก็จะ แฝดหญิง แฝดที่เป็นผู้หญิงก็อยู่ด้วยกันนะ ก็เป็นพี่สาวคนโตก็คือไคเทมเนสตา แล้วก็น้องชายก็คือแคสเตอร์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเฮเลนแล้วน้องชายก็คือพอลักซ์ เมื่อ พระกุมารแล้วก็พระธิดาทั้งสี่องค์เนี่ย จำเริญวัยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คนโตคือไคเทมเนสตาเนี่ยแต่งงานก่อน พระนางแต่งงานกับใครรู้ไหมครับ พระนางแต่งงานกับเจ้าเมืองไมเซนี เจ้าเมืองไมซินีชื่อว่าพระราชา อากาเมมนอน พระราชาอากาเมมนอน มีน้องชาย ชื่อว่า เมเนเลอุส ซึ่งในเวลาต่อมาก็จะมาเป็นลูกเขยท้าว เทนเดลินุส แล้วก็เป็นพระราชาแคว้นสปาร์ตานั่นเอง สำหรับเจ้าหญิงเฮเลนเนี่ย ในระหว่างที่โตขึ้นมานี่ก็มีนิทานนิยายเลยเกี่ยวข้องเยอะนะครับ ความที่สวยมากๆเนี่ย ในระหว่างที่เป็น เด็ก อายุสักสิบสองเนี่ยยังเคยถูกลักพาตัวเลยคือมีเทพอยู่ชุดหนึ่ง ต้องการจะได้ลูกของซุสไปเป็น ไปเป็นลูกสะใภ้ นะอันนั้นจะไปรู้แล้วว่าชื่ออะไร ถึงขนาดลักพาตัวไป น้องชายสองคนเนี่ยต้องไป ช่วงชิงแย่งชิงกลับมา สู้กันถึงนรกเลยนะเพราะว่าทุกคนที่จะรับไปนี่มันสืบสาวราวเรื่องแล้ว เป็นลูกหลานของเทพที่อยู่ในนรกมาพาตัวไปต้องไปชิงตัวกลับมาวุ่นวายพอสมควรแต่เราจะตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน เอาเป็นว่า หลังจากถูกชิงตัวไม่ใช่ครั้งเดียวนะ สองครั้งเลยซ้ำไป สองครั้งถูกชิงตัวตั้งสองครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วก็ชิงตัวเรียบร้อยนะสองครั้งเชียวนะครับ แต่ประเด็นก็มีอยู่ว่า พอจำเริญวัยขึ้นมา พระนางเฮเลนหรือว่าเจ้าหญิงเฮเลนแห่งแคว้นสปาร์ตา ลูกสาวของท้าว เจนเดลิอุสเนี่ย กับพระนางเลอาเลดาเนี่ยก็สวยมาก เป็นที่หมายปองของพระราชาในดินแดนกรีกเนี่ยเรียกว่าจะเรียกว่า ทั้งแก่ทั้งหนุ่มนี่โอ้ หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้พระนางได้เจ้าหญิงเฮเลนเนี่ยเป็นพระชายา ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความสำคัญของแคว้นสปาร์ตาด้วย แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือสวยสวยมากๆเลย นะ เรื่องเรื่องนี้เกิดก่อนที่ เจ้าชายปารีสจะรู้เรื่องนะตอนนั้นแกก็คงยังอยู่ในภูเขาไอดาอยู่กับเมียอะไรของแกไปเนี่ยยังไม่มี เทวีสามคนคือ เฮราอาเทนาอโฟรไดต์มาให้ตัดสินว่า สามคนนี้ใครสวยที่สุดแล้วก็จะมอบแอปเปิลทองคำให้ ก็ปรากฏว่าพอถึงวันวันในวันเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะ พอพระนางเฮเลนอายุมากถึงขั้นที่ควรจะมีลูก แต่งงแต่งงานสักทีเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า พระนางเฮเลนหรือว่าโทษเจ้าหญิงเฮเลนตอนนั้นก็ถือว่ามีความงามเป็นเลิศในโลกมนุษย์เลย พอจะมีคู่ก็ปรากฏว่ามีเจ้าของบรรดาแคว้นต่างๆในดินแดนที่เป็น เมืองประเทศกรีกเนี่ย ถึงยี่สิบเจ็ดแคว้น ส่งทูตมาขอ นางแต่งงานด้วย แต่ถ้าเกิดตัดแคว้นเล็กแคว้นน้อยออกไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ในบรรดาคนที่มา ขอให้เลือก นะ เป็นลูกเขยเนี่ยก็เต็มไปหมดเลย นะ ถ้ายกตัวอย่างเช่น แอนติโลกัส ลูกของ พระราชาแห่งเมืองไพลอส ชื่อว่าเนสเตอร์ เนสเตอร์นี่ก็เป็นคนรุ่นราวเดียวกับสมัยเฮอร์คิวลิสนะครับ เจสันบอลเจสันขนแกะทองคำอะไรพวกนี้นะครับ มีเจ้าเมืองสลามิส นะ มีคนนู้นคนนี้มาติดพันหลายคน และแน่นอนแล้วครับว่าในจำนวนนี้ก็เป็นพระราชาแคว้นใหญ่แคว้นน้อยเยอะแยะไปหมด สำหรับท้าว เจนเดลิอุสเนี่ยก็ปวดหัวมากไม่รู้จะหาวิธียังไงที่จะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยพอใจ ว่ากันว่า อาคิลิสก็สนใจด้วย แต่ผมไม่ค่อยเชื่อตำนานนี้นะ เพราะตำนานนี้เนี่ย ถ้าดูจาก ความเป็นไปได้แล้วเมื่อตอนเกิดศึกนี่อาคิลิสอายุสิบห้าเนี่ยผมว่าตอนนั้นตอนที่ แต่งงานพระนางเฮเลนเนี่ยเออเออไอ้โทษอาคิลิสเนี่ยคงยังอายุไม่เยอะหรอก นะแต่หลายคนก็ผูกเรื่องแต่เรื่องอายุเรื่องคนเรื่องลำดับเวลาเนี่ยจะเป็นปัญหาเวลาเราคุยกันไปเรื่อยๆคนแต่งก็อาจจะไม่ได้คิดนะพ่วงชื่อเข้ามามันทำให้เกิดความสับสนเวลาตีความมาตกลงกันอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า เอาเป็นว่ามากันเยอะกันแล้วกัน มาเยอะแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ ให้ใครก็ปวดหัวอ่ะ เป็นพระราชา เพนเทลิอุสเนี่ย จะให้ใครไปก็ปวดหัวเหมือนกันคนมาให้เลือกเยอะแยะไปหมดเนี่ย เพราะถ้าให้ใครไปคนนึง ไอ้คนที่เหลือก็จะกินกินแหนงแคงใจ อาจจะ ทำสงครามระหว่างกัน อันนี้จะทำยังไง จะรับเป็นลูกเขยทุกคนก็ไม่ได้ ตัวเองก็มี เจ้าหญิงเฮเลนพระธิดาสวยอยู่คนเดียว คนโตที่สวยน้อยกว่าก็ยกให้ท้าวอากาเมนอนแห่งแคว้นไมซินีไปเรียบร้อยแล้ว จำนวนเจ้าสาวไม่พอกับเจ้าบ่าว เป็นปัญหาแน่นอน อันนี้จะทำยังไง ก็เผอิญว่าในบรรดาเจ้าเมืองที่ไปเนี่ย มีเจ้าเมืองเล็กๆอยู่เมือง ชื่อว่าโอลิซิส บางคนอาจจะรู้ในอีกชื่อหนึ่งชื่อยูลิซิสยูลิซิสนี่เป็นภาษากรีกไอ้ภาษาละตินแต่ภาษากรีกนี่คือโอลิซิส โอลิซิสเนี่ยเป็นเจ้าเมืองเล็ก เจ้าเมืองยากจนน่ะ เป็นเกาะชื่อเกาะอิทากะอยู่ในทะเลเอเจียนนี่แหละ แกก็มาด้วย แต่แกมาแกมีเป้าหมายแกไม่ได้สนใจพระนางไอ้เจ้าหญิงเฮเลนหรอกเพราะแกรู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ เขาคงไม่มองแก จะให้แกเป็นลูกเขยเขาคงไม่เอาหรอก แต่ว่าแกเนี่ยเล็งไปที่ หลานสาว ของพระราชาคนนี้ซึ่งก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าหญิงเฮเลน ชื่อว่า เพเนโลปี เนี่ยเพเนโลเป้เพเนโลปีเพเนโลปอะไรก็สุดแท้แต่จะอ่านชื่อเหมือนนางเอกหนังเรื่อง Pirates of Caribbean นี่แหละนะชื่อเดียวกัน ก็ ไปคล้ายๆกับว่า พูดทำนองว่าถ้าเกิดว่าคิดวิธีที่จะทำให้เจ้าหญิงเฮเลนแต่งงานแล้วไม่มีปัญหาเนี่ย ก็ขอ หลานสาวพระราชา เทนเดริอุส ที่ชื่อว่าเพเนโลปี แล้วแกก็เลยคิด บอกว่าเอาอย่างนี้สิ คือต่างคนเนี่ยต่างจะอยากได้ นะ ถ้าเกิดว่าท้าวเธอคือท้าวเทนเดเลอุสเนี่ยสัญญาว่าจะยกนางเพเนโลเป้ให้เนี่ยก็จะคิดวิธีวิวาให้ ท้าวเธอก็ตกลง นะ ทางโอดิซิสก็แนะนำให้ประจัดประชุม จัดประชุมว่าที่เจ้าบ่าวทั้งหมดนี่แหละ แล้วให้ทุกคนทำคำมั่นสัญญาว่า ถ้าเลือก พระนางเฮเลนเลือกใคร หรือท้าวเทนเดเลอุสเลือกใครเป็นลูกเขยแล้วเนี่ย คนที่เหลือเนี่ย นะคนที่เหลือเนี่ย จะต้องร่วมกันปกป้อง เจ้าสาวที่ได้ที่เลือก นะไม่ให้ใครมา วุ่นวายนะครับ ให้ทุกคนทำสัตย์ปฏิญาณ ว่าถ้าเกิดใครมาล่วงล้ำก้ำเกิน เจ้าหญิงเฮเลนซึ่งจะกลายเป็นพระชายาของพระราชาพระองค์ใดในอนาคตเนี่ย ก็จะร่วมมือกันปกป้อง เกียรติและศักดิ์ศรี พระราชาทุกคนในที่เกิดเหตุก็ตกลงตามนั้น ไอ้การตกลงตามนั้นนี่แหละ มันเป็นเรื่องที่จะมีผลต่อเนื่องตามมา เป็นลางร้ายของ พระราชาในแคว้นกรีกในอนาคต เรื่องจะเป็นยังไงจะคุยกันต่อ แต่ว่าวันนี้เอาเท่านี้ก่อน พักสักครู่ครับ